เสียงดี เบสหนาใหญ่ เสียงกลางชัดเจน เสียงแหลมครบถ้วน โดยรวมเสียงดังมาก ตัวนี้ก็คือ Tribit Stormbox Blast สอง จะบอกว่ารุ่นนี้อัปเกรดต่อจากรุ่นเดิมมาเยอะมาก นี่ดูตัวจริงกันนะทุกคน โอ้โห เป็นไง ดูไฟ เฮ้ย อย่างเจ๋งอ่ะ แต่หนักเหมือนกันนะ สอง Passive Radiator หนึ่ง Subwoofer สอง Mid Range สอง Tweeter โอ้โห ดู นี่ เวลาเปิดเพลงนะ อย่างตื้มตัวนี้สั่นเลยนะ ปับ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 กำลังขับ สองร้อย วัตต์ Dynamic Lighting ปรับแต่งได้ ทนน้ำทนฝุ่นระดับ ไอ พี หกเจ็ด ผมจะบอกว่ารุ่นเดิมเนี่ย ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย เขาไม่ได้กันฝุ่นนะ ตัวนี้ ไอ พี หกเจ็ด หก นี่คือกันฝุ่นแบบสมบูรณ์แบบ ส่วน เจ็ด นี่กันน้ำลึกได้ประมาณ หนึ่ง เมตร ในระยะเวลา สามสิบ นาที บ้าไปแล้วทุกคน ใครจะเอาลำโพงไปโดนน้ำ <laughs> นี่ นอกจากสงกรานต์นี้ สงกรานต์นี้จัดได้เลยนะ สามารถเล่นต่อเนื่องได้ สามสิบ ชั่วโมง ต่อไมค์ร้องคาราโอเกะได้ <laughs> รุ่นเดิมทำไม่ได้นะ รุ่นนี้ทำได้ทุกคน แล้วก็ ที ดับเบิลยู เอส Pairing Two Wireless Stereo ก็คือสามารถทำเป็น Stereo Mode ได้ Party Mode ได้ และยังไม่พอนะ เขายังสามารถใช้งานกับ Tribit Stormbox Blast รุ่นหนึ่งได้ คือคุณมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองเนี่ย เอามา pair กันทำเป็น Stereo Mode หรือว่า Party Mode ก็ได้อะเดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะครับ โอ้โห เจ็ดกิโล เอาเรื่องเหมือนกันนะ มา เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวลำโพงกันก่อนนะครับ มาดูที่ด้านบนนะ ด้ามจับตรงนี้ จะมีโลโก้ Tribit แล้วก็ตรงนี้ที่จับเนี่ยเขาจะมีดีไซน์กันลื่นด้วย เรียกว่าจับถนัด อืม มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ แบตของรุ่นนี้นะ เจ็ดพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ โอ้โห เยอะไหม ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มบลูทูธ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง อ่ะ ผมทำให้ดูก่อนเลย นี่ ดูตรงนี้นะ Dynamic Lighting เดี๋ยวผมจะลดเสียงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่มเสียง ปุ่มวงกลม ปุ่มตกลง หรือว่าปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ อ่ะ ลองดูนะ รุ่นนี้เปลี่ยนไฟได้สามโหมด อันนี้อันที่สองนะครับ โหมดที่สาม เราสามารถกดที่ตัวเครื่อง หรือว่าเราจะกดจากแอปก็ได้ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที ปุ่ม X Bass เบสหนักหน่วง แล้วก็ปุ่ม ที ดับเบิลยู เอส Pairing เอาไว้ทำเป็น Stereo Mode หรือว่า Party Mode นะครับ มาที่ด้านหน้า ตะแกรงเหล็กนะครับ โลโก้ Tribit แล้วดูไฟข้างในนะ โอ้โห เป็นไง สวยไหม ดู โอ้โหมาที่ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีปุ่มยางกันลื่น แล้วก็มาดูที่ด้านหลัง โอ้โหเรียกว่าจุกยังนะ นี่ <laughs> ดู โอ้โห อันนี้รุ่นหนึ่งไม่มีนะ มีกับรุ่นสองเท่านั้นนะครับ จะมีช่องไมค์หนึ่งไมค์สอง สามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ มีปรับเสียงด้วยนะครับ นี่ปรับเสียง มีปรับเสียงสะท้อน มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ มีพอร์ต Type C แล้วก็ถ้าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่กำลังขับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ แต่ถ้าเราเสียบสาย เอ ซี เนี่ยปลั๊กไฟบ้านแบบปกตินะกำลังขับจะอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ แล้วก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ เราสามารถเสียบชาร์จจากตรงนี้ได้เลยนะ จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ หรือว่า สิบ วัตต์ เราสามารถเอามาใช้งานเป็น power bank ได้ นี่เห็นไหมขึ้นกำลังชาร์จ คราวนี้มาดูในส่วนของแอป tribit พอเราเข้าแอปมานะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วก็จะมีชื่อรุ่น tribit Stormbox Blast สอง กดเข้ามา ตอนนี้แบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะ เห็นไหม กด Play กด Pause แท็กถัดไป แท็กย้อนหลัง สามารถกดได้จากตัวแอป มาดูในส่วนของ light นะครับ เดี๋ยวดูโหมดไฟนะ ผมขยับให้ดูก่อน นี่ เอาให้ดูชัดๆนะ อันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับ มาโหมดที่สองกันบ้าง โอ้โห ดูนะ ไฟจะวิ่งแบบนี้เลยนะ มาที่โหมดสามนะครับ นี่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ เห็นไหม ดูนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน หลังจากที่เราเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เราสามารถปรับแต่งเซตได้อีก เห็นไหม Light bar Middle Light Side Light ปรับแต่งได้ทุกคน โอ้โห ดู <laughs> เรียกว่าอลังมากทุกคน ไม่ได้มีแค่นี้นะ โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม ปรับแต่งได้หมดเลยนะทุกคน ดู ดู น่ะ น่าสนใจไหม อ่ะ เอาให้ครบ โหมดสาม ปรับแต่ง นี่โหมดสามนะครับ เปลี่ยนสีได้ โอ้ แล้วแต่เราจะตั้งเลยแล้วกัน แต่ถ้าเราไม่รู้จะปรับอะไรก็เอาแบบเดิมๆของเขานะ แค่นี้ก็สะใจแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ รุ่นแรกอ่ะ ปรับได้แค่สองโหมด แล้วก็ปรับแต่งอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะ สำหรับ tribit Stormbox Blast สอง เนี่ย เห็นไหม หลากหลายนะทุกคน คราวนี้มาดูในส่วนของ Preset กันบ้าง ก็จะมีปิด X Base นี่ เราสามารถกดจากตรงนี้ เปิด ปิด เปิด เราสามารถกดที่ตัวลำโพงได้ หรือว่าจะกดที่ตัวมือถือก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก Blast เอ็กซ์ สาม ดี Audio Book Rock Jazz แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะ ผมจะบอกว่าตอนที่ยังไม่ได้เปิด X Bass เนี่ย เสียงก็กระหึ่มแล้วนะ พอเราเปิด X Bass อื้อหือ เรียกว่าตึบมาเต็ม นี่ดูด้านข้าง ด้านข้างนี้เรียกว่าสั่นปุ๊บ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 เลยนะ ในส่วนของการปรับ Customize นะครับ สามารถปรับแต่งได้ เรียกได้ว่าถ้าใครมีความสามารถก็เอามาปรับแต่งได้นะครับ ในส่วนของ Setting ก็จะมีในส่วนของ Shutdown Upgrade Firmware Factory Reset Delete the Device การใช้งานโดยรวมดูไม่ยุ่งยากนะ ใช้งานง่าย
แต่เจ้าโชคดี ข้ากำลังจะไปยับยั้งเขา
งั้นขอผมไปด้วยสิ
ลองเอามาดูหนังกันบ้าง เรียกว่าสะใจเสียงกระหึ่ม เดี๋ยวมาทดสอบเปิดเพลงกันนอกบ้านบ้าง นี่มาลองดูนะ โอ้โหเสียงดังมาก โอ้โห เสียงชัดมาก เฮ้ย เสียงดัง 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 เดี๋ยวมาทดสอบลองเอาเครื่องโดนน้ำดูบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกว่าจุกตรงนี้ปิดให้แน่น แล้วก็ถ้าเครื่องโดนน้ำเนี่ยไม่ว่าจะกรณีใดนะ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะกันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด แต่ถ้าโดนน้ำประกันขาดนะครับ ในส่วนนี้เราต้องระวังด้วย โอเค ปิดให้แน่น แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดหนังไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะสาดน้ำไปด้วย ประมาณว่าถ้าเราเอาไปเล่นสงกรานต์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเราเอาไปเล่นสงกรานต์เนี่ยชาร์จแบตให้เต็ม ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะ เพราะว่าถ้าเสียบปลั๊กเนี่ยโดนน้ำไม่ได้ เดี๋ยวจะลองเปิดหนังตรงนี้ดูนะ อ่ะ เอาสุดเลย
อดทนไว้ลุยจิ
นี่ โอ้โห เป็นยังไง สะใจไหม นี่ โดนน้ำประมาณว่าเล่นสงกรานต์อยู่ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดู ดู ดูดิ สะใจไหม ดูเสียงนะครับ
มาริโอ มาริโอ
นี่ เสียงยังใสเหมือนเดิม
นายอยู่ไหนอะ
โอ้ โอ้โห โอ้ เสียงยังใสเหมือนเดิมทุกคน สำหรับแนวเสียงของรุ่นนี้เบสเป็นลูกมีขนาดใหญ่กระชับเก็บตัวได้ดีขับย่านซับได้ค่อนข้างดีให้ความรู้สึกกระแทกเน้นๆ Impact ดีมีความนิ่งในย่านเบสที่ดีมากเสียงกระเดื่องได้ยินชัดเจนและหนักแน่นมากๆย่านเสียงกลางเสียงร้องพุ่งออกมาข้างหน้าชัดเจนเคลียร์มีระยะห่างจากเสียงเบสมาด้านหน้าเล็กน้อยให้โทนเสียงอุ่นเนื้อเสียงฟังชัดเจนหางเสียงมีความใสคมชัดย่านเสียงสูงต้องบอกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งสามารถไปได้สูงไม่แตกพร่ามีความใสชัดเจนเก็บตัวได้ดีและไม่แหลมบาดหูมิติเสียงความลึกตื้นค่อนข้างทำได้ดีเบสสามารถลงได้ลึกเป็นลูกขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังเสียงร้องจะนำหน้าออกมากำลังดีได้ยินเนื้อเสียงอุ่นชัดเจนแยกรายละเอียดซ้ายขวากับเครื่องดนตรีได้ดี sound โดยรวมมีความลงตัวมากๆสำหรับราคาของ Tribit Stormbox Blast สอง จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพี่ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าจะกดจิ้มที่หน้าจอนี่ตรงไหนก็ได้นะจิ้มที่หน้าจอ <laughs> ขึ้นเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือ Tribit Stormbox Blast สอง น่าสนใจไหมนี่